11 ปัญจสตะอคันตุกะภิกขุวัตถุ เรื่องภิกษุอคันตุกะ500 รูป พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุอคันตุกะ ผู้อยู่ในแคว้นโกศลดังนี้ 87 บัณฑิตละธรรมดำ และพึงเจริญธรรมขาวออกจากวัฏฏะมาสู่วิวัฏฏะ 88 ละกามทั้งหลายแล้วเป็นผู้หมดความกังวล พึงปรารถนายินดียิ่งในวิเวกที่ยินดีได้ยากยิ่ง พึงชำระตนให้ผ่องแผ้วจากเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตทั้งหลาย 89 บัณฑิตเหล่าใดอบรมจิตโดยชอบ ในองค์ธรรมเป็นเครื่องตรัสรู้ทั้งหลาย ไม่ถือมั่นยินดีในนิพพานเป็นที่สละความถือมั่น บัณฑิตเหล่านั้นสิ้นอาสวะแล้ว มีความรุ่งเรืองดับสนิทแล้วในโลก บัณฑิตวรรคที่6 จบ